นะครับนะครับเพราะมีนะครับโอ้นะครับผู้ชายเขาดูเยอะค่ะนั่นประธานรถค่ะนะ นี่แหละนะ เขาเรียกว่าการที่มันจะไปแข่งขันนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนะครับ องค์พ่อปู่ปาริสุทโธนะครับเออองค์พ่อปู่ศรีสุทโธไม่ใช่ปาริสุทโธ องค์พ่อปู่ศรีสุทโธนะครับเนาะทำตัวเหมือนเมื่อก่อน ไม่ นะครับนะนะครับนี่แหละครับความชิบหายเนี่ยกับมันร้อนไหมนะครับพอเริ่มตั้งฐานนะครับรู้แล้วว่าจะตั้งพญานาคองค์นี้แต่ในความคิดของเขาเขาปรึกษาเขาคุยกันไว้ก่อนแล้วนะครับว่าจะต้องสร้างนะครับนาคเนี่ยทำเป็นนะครับคอบานคอแบะอย่างเงี้ยมันนาคมีพิษ นะครับนาคมีพิษนะครับมันถึงนะครับความมีพิษเนี่ย มันแผ่ความร้อนไปกระจายนะครับในเมื่อคนมันขายของไม่ได้ นะครับขายของไม่ได้ก็ เอฟ ซี เขาไม่มาจะขายของได้ยังไงแล้วมันค่อยๆหายกันไปเห็นไหมล่ะค่อยๆหายกระแตกกระแจกกระจายนะครับป้าถงป้าถอนก็เริ่มกระจายไปหนีนี่ก็เห็นไหมนะนะครับเริ่มหนีกันไปป้าถอนก็ไปนะครับเออนะครับอะไรนะเออสาวอะไรนะก็อะไรนะก็เออเพื่อนอะไรของเขาเมื่อก่อนน่ะที่ขายปูไปปล่อยปูน่ะสาวคนนั้นน่ะเออชื่ออะไรนะครับเนาะนั่นน่ะก็เริ่มหนีไปนะครับเห็นไหมล่ะเออ YouTube ช่องใหญ่ๆก็เริ่มจะไปแล้วคือเขาอยู่ไม่ได้นะครับช่องที่เขา ที่ช่องที่เขามีคุณธรรมนะครับหลายๆช่องก็เริ่มจะหนีหนีห่างออกไปนะครับนั่นแหละแล้วมันขนาดโด่งดังขนาดไหนนะครับเห็นไหมล่ะเออถ้าหลับหูหลับตานะครับไปถ่ายนะครับอินนางจำเลยสองตัวนี่นะนะครับไอ้องค์จำเลยกับเมียมันนี่นะ นี่แหละ นะครับถ้าไปขืนไปถ่ายมันก็เหมือนอย่างเนี้ยเหมือนที่เขาว่านักเรียนนอกนักเรียนนอกอะนะครับเออเสือกหัวอยู่นี่หนึ่งตัวนะครับเห็นไหมสองตัวเนี่ยนะครับเห็นไหมมันก็ได้ดีได้ดีจริงๆนะครับ เห็นไหมมันไล่ไปหมดอะเดี๋ยวนี้นะลองมันออกคลิปดูดิเห็นไหมนะวันเดียวเนี่ยครับเป็นหลักแสนสองแสนนะครับ นะครับเพราะไอ้พวกนั้นปันไปหมดแล้วไง นะครับพวกรอบนอกพวกไอ้ที่นะครับมาอยู่วงแหวนข้างในนะครับเขาออกกันไปหมดแล้ว นะครับตัวเด่นๆเมื่อก่อนนะออกไปหมดแล้วนะครับเขาไม่อยู่แล้วก็เหลือเนี่ยก็สองตัวนักเรียนนอกเนี่ย นะเหลือสองตัวนักเรียนนอกเนี่ยแล้วก็มันก็กินขาดแล้วมันอยู่กับใครนะครับอีพวกป้าป้าไอ้ล็อกก็เก๊กนะครับเห็นไหมมือยังไม่หายด้านเลยนะครับเห็นไหมนะนะครับปีที่แล้วนะครับเมื่อหกห้าหกเดือนที่แล้วยังไปขุดมันเลยนะครับเดี๋ยวนี้มาถือกล้องกันแล้วนะครับเออเป็นมาบอกว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์มืออาชีพแล้ว นะครับเห็นไหมล่ะมันก็ได้เปรียบเลยตอนนี้สองคนผัวเมียนะครับอ่านักเรียนนอกนะครับก็เป็นยังไงนะครับเห็นไหมล่ะเออนะครับถ่ายคลิปหนึ่งได้เป็นแสนนะครับเดี๋ยวนี้พวกพวกนั้นปันไปหมดเมื่อก่อนได้ไม่ถึงนะครับเมื่อก่อนหมื่นสองหมื่นนะครับหมื่นสองหมื่นนะครับมันมีคนมันเยอะนะครับคนระดับมือระดับเยอะเดี๋ยวนี้มันไม่มีเห็นไหม ในตัวข้างๆมันไม่มี นะครับ นะครับนี่แหละนะครับแล้วแล้ว การที่มันหนีกระจายกันออกไปนะนะครับที่มันหนีกระจัดกระจายมันมันเป็นเพราะอะไรเนี่ยเพราะว่านะครับไอ้นาคตัวนี้แหละกับไอ้นาคคล้ายไอ้ปูนปั้นคล้ายคล้ายนาคตัวนี้แหละ นะครับปูนปั้นคล้ายพญานาคตัวนี้แหละนะครับมันร้อนนะครับ นะครับมันร้อนนะครับทำไมมันร้อนนะครับมันร้อนเร่านะครับมันร้อนรุ่มใครอยู่ใกล้ไม่ได้คนที่เขาเขาเรียกว่าคนที่เขามีจิตใจที่ดีที่งามเนี่ยนะมันอยู่ไม่ได้ นะครับมันร้อนไปหมดอ่ะมันมันกระวนกระวายอ่ะ นะครับมันกระวนกระวายแม้แต่ เอฟ ซี เนี่ยคนคนที่ไปเที่ยวนะส่วนมากเป็น เอฟ ซี บุญจริงๆนะครับสายบุญนะครับ เอฟ ซี ที่เหลือเนี่ยเป็นพวกประเภทพวกมิจฉาชีพอ่ะ นะครับที่มันนะครับ เอาเอาคือที่มันส่งเสริมกันอยู่นี่นะนะครับเพราะมันนึกถึงอดีตของพวก เอฟ ซี มันนะ เอฟ ซี มันก็เคยเป็นคนประเภทพวกนี้เคยโกงคนอื่นมาเคยไปหลอกไปลวงคนอื่นมามันก็อุ้ยนะครับเรื่องแค่นี้นะครับเนอะถามมาบอกใครไม่เคยทำไปหลอกคนอื่นเนี่ยนะครับเนอะนะก็อย่ามาบอกนะว่าไม่เคยหลอกคนอื่นเนี่ยเห็นไหมเอาตัวเองไปเปรียบเทียบนะครับเออทำแบบนี้มันเป็นยังไงก็อย่างนี้เขาเรียกว่าขอทานนะ นะครับเนอะเออเขาเรียกว่าสนับสนุนนะครับเห็นไหม ตรงนี้แหละครับเป็นการสนับสนุนไม่ใช่ขอทานนะครับนะอ่าไม่มีที่จะดูก็ต้องไปดูมันมันก็กำจัดออกไปหมดนะครับเนี่ยนี่แหละเขาเรียกว่าจะสร้างบารมีนะครับข่มขู่นะครับมันกะในความคิดของเขากะจะสร้างให้ใหญ่กว่าพ่อปู่ศรีสุโธ